สวัสดีครับผม สบายใจไทบ้าน Channel เนาะ สิบห้าพี่น้องนะครับ มาแอบเบิง มันพร้าวพอเนาะ แปลงเพิ่นปลูกก่อนนะครับ เพิ่นเพิ่นกะคอยเฮ็ดไปของเพิ่นเนาะ ปลูกได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาแอบเบิงของเพิ่นก่อน มันก็สิมา คำเนี่ยเด้อพี่น้อง แน่ลอกนี่พี่น้องลอกนี่เพิ่น เพิ่นไปเอามันไอ้เหื่อมาเนาะ มันเหื่อ เพิ่นเสียดายมันเพิ่นเห็นมันเหื่อเพิ่นกะ มันเผาเหื่อขึ้นอยู่ให้แปลงเทิงเนาะเพิ่นกะโคนลงมาใส่นะครับผม ก็ เอามาทั้งเป็นตัวเครือๆเลยพี่น้อง เอามาทั้งเป็นเครือเลยนี่ นะครับผมแกอ่าเพิ่นมาลงเลยประมาณ น่าจะเดือนเกือบเกือบเดือนเนาะพี่น้องเนาะ มันมันก็บ่เสียเด้พี่น้องเพราะว่า มันเผาเนี่ยถ้าถ้าเขาเหี่ยวเนาะ ถ้ามาลงแล้วเหี่ยวก็ เขาก็จะแตกใหม่เลยพี่น้องเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ งามกว่าเก่าอีก นะครับผม ที่ ที่มันจะเสียหายหรือว่าที่บ่ขึ้นก็คือว่า มันโดนยาเท่านั้นพี่น้อง โดนพวกยา กำจัดวัชพืชเท่าเนาะที่ฉีดแห้งๆหน่อยนะครับ ถ้าฉีดแห้งๆหน่อยก็จะมีปัญหาอยู่เนาะแบบนั้นคือจะบอบอบอแตกซ้ำเลยพี่น้อง คือตายก็คือตายเลยเนาะ แต่ถ้าเฮาเอามาแบบเครือเนี่ยเป็นเครือเป็นอย่างมากเนี่ยมาลงแป๊บเดียว มันก็ฟื้นได้พี่น้องฟื้นได้นะครับ เพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็ลงได้ประมาณสองไร่เนาะ สองไร่แล้ว นะครับปีนี้ยังไม่ทันได้มาซอยเพิ่นเลยพี่น้อง ยังไอ้ติดงานอยู่เนาะ ยังเกี่ยวข้าวฟางบ่ทันแล้ว พูนละสิมืดแน่เด้อพี่น้องมันแรงๆแล้ว กายกับลูกไผ่เพิ่นนั่ง คอยเฮ็ดเพิ่นไป เดี๋ยวไอ้ จานต่อยปลูกนี่ก็ สิลงคลิปให้แบบละเอียดนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เบิ่งกันนะครับ เอาแบบละเอียดนะครับตั้งแต่เริ่ม ไถ ซักลอง ใส่ ใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยแบบใดนะครับที่ ที่มันเผาอ่าสอบนะครับ ใส่หน่อยใส่หลายเลือกตื้นขนาดใดเดี๋ยวผมจะบอกอีกที่หนึ่งนะครับผม นี่มาแอบเบิ่งของพอก่อน นี่กำลังแตกเลยของเพิ่น อันนี้เพิ่นเพิ่นเอามันเหือมาเลยพี่น้องเพิ่นเอามันเหือมาปลูกนะครับ เหือแปลงของเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นเสียดายมันเพิ่นก็เอามาสามสามไว้ประมาณได้ไร่หนึ่งมั้ง เฉพาะมันเหือเนาะ ก็สวยงามครับสวยงามอยู่สวยงาม ยอดใหญ่อวบเนาะพี่น้องเนาะยอดอวบ พี่น้องมึงยางอวบ พูดนะพี่น้องมึง ยางอวบเลยครับ <laughs> ยางอวบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงผมผมลงนี่ผมก็น่าจะลงเดี๋ยวลงเร็วๆนี่แหละครับเพราะว่าฝนมันหยุดละ ฝนหยุดตกแล้วผมก็สิไป เกี่ยวข้าวฟางอีกประมาณสักสองสามมื้อก็น่าจะจบแล้ว นะครับ หลังจากนั้นก็สิ มาปลูกมันพร้าวจักสองสามมื้อเนาะ ก็สิลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ อันนี้มันพร้าวแดงเลยพี่น้อง มันพร้าวแดง อ่าอ่าตรงนี้เป็นมันพร้าวแดง นี่เนี่ยพี่น้องถ้ามันลักษณะแบบนี้ ถ้ามาแล้วมันซ้ำมันยังเนี่ยเนี่ยมันจะมันจะแตกขึ้นมาใหม่เห็นไหมพี่น้องนี่ แตกขึ้นยอดบอกยางอวบ ถ้ามันหักมันยังนะครับมันก็แตกขึ้นใหม่ไม่ต้องไปย่านพี่น้อง ย่านอย่างเดียวคือโดนยาเนาะ ยากำจัดวัชพืชแล้วมันจะฟื้นยาก เพิ่นก็ถามมาหลายท่านเนาะว่าฉีดยาคุมได้บ่จารย์ต้อยนะครับ จารย์ต้อยเฮาฉีดฉีดยาคุมได้บ่ นะครับ ใส่ยาหยังได้แน่ ผมก็สิบอกพี่น้องนะครับว่ายาคุมใส่ได้พี่น้อง แต่ให้ใส่ อย่างระมัดระวังมากๆนะครับผม ระมัดระวังมากๆนะครับใส่ให้น้อยที่สุดนะครับผม มันจะบ่คือโดนจอบโดนหยังขาดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าโดนจอบขาดเนี่ยมันก็มันก็ยัง มันก็แตกมันเร็วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าแม่น ไปโดนยาเนี่ย ถ้าโดนยาโดนหยังเนี่ยมันจะมันจะบ่ค่อยแตกพี่น้องมันจะเหี่ยวลงไปทางใต้เลย จะเฮ็ดให้ อ่าจะเฮ็ดให้หัวเขาเน่าพี่น้อง มันมีอยู่มีอยู่เจ้าหนึ่งเนาะ ที่เลยบ้านผมไปเนี่ยแหละเพิ่นก็ปลูกประมาณห้าไร่เนาะ ลูกชายเพิ่นก็อยาก ซอยพ่อซอยแม่ เพิ่นก็ว่าโอ้ยแม่จะไปถากหยัง อย่าไปถากหยังเดี๋ยวเดี๋ยวผมฉีดยาให้นะครับ ลูกชายเพิ่นก็เลยเข้ามาฉีดยาฉีดยาให้นะครับ แต่ถังฉีดยาพี่น้องถังฉีดยาของเพิ่นน่ะเพิ่นไปฉีดอ้อยมานะครับ เพิ่นล้างถังบ่เกลี้ยงเนาะ เพิ่นล้างถังบ่เกลี้ยงนะครับหาให้ไปเบิดเลยนะครับ หาให้ไปเบิดนะพี่น้องว่าลงทุนไปหลายเติบได้หาให้ เนี่ยพี่น้องเบิ่งถามมัน ถ้ามันหักมันหยังหรือมันเหี่ยวเนี่ยถ้ามันแตกขึ้นมาใหม่พี่น้องมึง เป็นช่อเลยนะ เป็นช่อบอกเป็นสิบยอดเลยเนี่ยเนี่ยการันตีแล้วว่าหัวใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวใหญ่แท้ใส่เกินโลพี่น้องเกินโลอยู่แล้วพวกเนี้ย ถ้ามันแตกลักษณะแบบนี้ มันเผาสิหัวหน่อยเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง เข้าหู้เลยล่ะ หู้ตั้งแต่ตอนเขาเขาเขาอันนี้ใหม่ๆนี่ นะครับ สามารถจะหู้เลยล่ะว่า มันเผาที่ลักษณะแบบใดที่จะหัวหน่อยนี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่แบบนี้ แบบนี้ใส่บ่เกินโลนะครับ มันอาจจะเกินโลหัวมันนะครับ นอกจากเขาจะแท่งขึ้นมาพุมมาอีกแท่งโค่นขึ้นมาอีก แต่แท่งโค่นขึ้นมาอีกนั่นแหละจะมีกำลังนะครับเขาจะมีกำลังแล้วก็ จะได้หัวเป็นโลกลับขึ้นมานะครับถ้าแบบนี้ ถ้าแบบนี้แล้วเขาจะจี้ลอยไปแบบนี้เครือเดียวเสีย จังใดก็บ่ถึงโลพี่น้องอยู่ในเกณฑ์บ่เกินหกขีดเจ็ดขีดอย่างใหญ่สุดครับ พี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆนะครับที่เขามาชมสบายใจไทยบ้านเนาะนะครับมื้อนี้ก็มาแอบเบิ่งมันพอสักวันค่ำๆเนาะ มาแอบเบิ่งมันพอนะครับผม พี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อนะครับคน นะครับผม กดแชร์นะครับกดไลค์นะครับผมกด ซับสไครบ์ นะครับผม แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยก็กดกระดิ่งนะครับกิ้งๆนะครับผม เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับย่ามสบายใจไทยบ้านหรือว่าจารย์ต้อยลงคลิปไปกับพ่อแม่พี่น้องก็สิได้เขามาซอยเบิ้งนะครับผม ก็สิได้ สาระความหูแน่นะครับผมแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ จารย์ต้อยก็บ่ได้เก่งปานใดเด้อพี่น้อง นะครับ บ่ได้เก่งปานใดแล้วก็เฮามี อีหยังเฮาก็คุยกันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาเออ จารย์ต้อยบ้านผมฉีดได้เด้อยาใส่ยาตัวนั้นโตนี่นะครับผม คุยกันมานะครับทางคอมเมนต์นะครับแล้วผมก็ติดตอบกลับทุกทุก ทุกท่านนะครับผมทุกท่านที่ที่คอมเมนต์มานะครับผมผมก็ติดตอบเบิดทุกคอมเมนต์เนาะนะครับแต่บางที่ตอบช้าแน่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวก็สิเข้าบ้านก่อนพี่น้อง ได้เห็ดมาจะไปแกงเห็ดกินนิดหน่อยก่อน บายบายครับเจอกันคลิปหน้าเนาะ